ขอบคุณครับมากันที่ประเทศบรูไนดารุสลามนะครับวันนี้ทัพนักกีฬานักเรียนไทยก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับโดยเฉพาะทางด้านของวิษณุโพสีคว้าเหรียญทองและให้กับทีมนักเรียนไทยในการแข่งขันเอเชียนสคูลเกมครับ กีฬานักเรียนอาเซียนหรือกีฬาอาเซียนสคูลเกมครั้งที่ 7 ที่ประเทศบรูไนดารุสลามวันแรกมีชิง 20 เหรียญทองไฮไลท์อยู่ที่กรีฑาที่ดูตองสเตเดียมชิง 12 เหรียญทองโดยวิ่ง 400 เมตรชายทีมนักเรียนไทยส่งแข่งขัน 2 คนคือวิษณุโพสีดีกรีทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมและพิชยะสุนทรท้วมผลการแข่งขันเป็นวิษณุที่ออกตัวได้อย่างยอดเยี่ยมเข้าเส้นชัยไปด้วยเวลา 48.07 วินาทีคว้าเหรียญทองแรกกับทัพนักกีฬานักเรียนไทยในการแข่งขันครั้งนี้เหรียญเงินพิชยะสุนทรท้วมเวลาตามหลัง 0.05 วินาทีและเหรียญทองแดงเป็นนักกีฬาจากเวียดนาม หลังการแข่งขันวิษณุกล่าวว่าฝึกซ้อมมาได้ดีทำให้ผลงานเป็นไปตามเป้าหมายที่ทำไว้คือป้องกันแชมป์ได้และยังเหลือการแข่งขันอีก2รายการคือ200 เมตรและผลัด 4x400 เมตร
ก็ผล ถือว่าโอเคครับภูมิใจครับแล้วก็ได้ฝึกซ้อมมาเพื่อแมตช์นี้ครับ ก็ขอบคุณโรงเรียนกีฬากรุงเทพและ
โรงเรียนทุ่งสงครับ
ก็ขอบคุณโค้ชอาจารย์ถมยองใยครับที่ฝึกสอนเรามาอย่างดี แล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ครับ
ส่วนวิ่งข้ามรั้ว 400 เมตรชาย 2 นักวิ่งทีมนักเรียนไทยได้เพียงอันดับ 2 และ 3 โดยวิทยวัฒน์ทุ่มซะลมกดจากศรีสงครามวิทยาลัยคว้าเหรียญเงินด้วยเวลา 53.16 วินาทีเหรียญทองแดงธีรศักดิ์เล็งไทยสงเวลา 53.71 วินาทีเหรียญทองเคียงลียงจากมาเลเซีย 52.18 วินาที ส่วนวิ่ง 100 เมตรหญิงอนุมาเชษฐาวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นที่ 2 คว้าเหรียญเงินด้วยเวลา 11.98 วินาทีส่วนปริชัดเจริญสุขได้เหรียญทองแดง 12.11 วินาที ทุ่มน้ำหนักชายนิติพลเพชรคำทุ่มครบ 6 ครั้งทำสถิติดีที่สุด 14.45 เมตรได้เหรียญเงินเหรียญทองเป็นของมูฮัมหมัดอับดุลบินเทาฟิงจากมาเลเซียทำได้ 15.21 เมตรและเหรียญทองแดงไบอันเจบาเชออฟจากฟิลิปปินส์ ไปดูเซปักตะกร้อที่ริมบาทูสคูลทีมชุดชายรอบแรกสาย A นัดแรกทีมนักขวดลูกพลาสติกทีมนักเรียนไทยในชุดน้ำเงินพบกับทีมสิงคโปร์ซึ่งเกมคู่นี้ทีมนักขวดลูกพลาสติกไทยแชมป์เก่าครั้งนี้ใช้ผู้เล่นแกนหลักจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีอาศัยการขึ้นฟาดที่หนักหน่วงและแม่นยำเอาชนะไปได้ 3-0 ทีมเก็บชัยชนะนัดแรกซึ่งเกมต่อไปจะพบกับทีมบรูไนเจ้าภาพในวันพรุ่งนี้เอกชัยเชลบถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน